เลย
อ่ะ ถ่ายเลยใช่ไหม
อ่าถ่ายละเออมา
แล้วเวลาหยุดอะอยู่ตรงไหน
ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดเดี๋ยวจัดเองมาครับมาครับ
<laughs> จะจัดเอง
มาครับ อีกครับโอ้ โอ้ เอาสุดแล้วเก่งสุดแล้วเว้ย สุดแล้วเว้ยโอ้ย
เอายิงกันใหญ่ถ่ายอาวุธ
โอ้ย
โอ้โห
เมื่อกี้เฉียวไข่ไปนะเฉียว
เกี่ยวไข่เลยล่ะ ปัง
เสือร้ายกับสิงห์หนุ่มโอ้โห
เอามีโล่มีโล่
ของเล่นใหม่โอ้ยเข้าตาเลยไหม
โอ้
เข้าตาเปล่าเจ็บไหม
เข้าปากเลย
แรงเลยเข้าตาเลย
เข้าปากเลยอะ
เข้าปากเข้าตาเข้าตาเจ็บไหม
เข้าปากไปเนี่ย
เจ็บเปล่าลูกนะ โอ้ โอ้โอ้ต้องหลับตาใช่ไหมไม่เป็นไร
เรียบร้อยครับ
นะ
ยิงเข้าปากเลย
เออไม่เข้าปากเข้าเบ้าตา เลยแล้วต้องระวังลูก
อาตูดเลยครับ
ไปเลย
ผมยิงแม่ไปยิงเข้าปากเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมีแป๊บด้วยเหรอกระสุนกระสุนไปอยู่นู่นแล้ว นู่นเลย
ฮะปลิวไปไกลนะนั่นน่ะสีเขียว
หมดแล้วกระสุนอ่ะ
มามา
หยุดหรือยัง
เฮ้ย
หยุดหรือยัง
โอ้ยพูดภูมิกว่าจะยิงเขายิงไปไหนแล้วภูมิ โอ้ หาไม่เจอกระสุนนะ กระสุนหมด
หยุดยัง
ยังไป มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวได้ภูมิ ปัง
กำลังเห่อของเล่นใหม่ครับมามา
headshot headshot โอ้ยเก็บกระสุน ตายแน่ร้าย ยอมแพ้ยังยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ป้องกันครับป้องกันตัว ป้องกันตัว ป้องกันตัว ยิงไข่ แลกปืนนี่แลกปืน แลกปืน ขอยิงรัวขอยิงรัวก่อน
พี่ชายซื้อปืนเนิร์ฟมาให้
ขอยิงรัวหน่อย
เล่น
ขอยิงรัวสองอัน เจ้าเสือข้างหลัง เสือข้าง
สองสามอาทิตย์มาที ไม่กล้าถ่ายตัวใหญ่ล้นจอ
ตาย
จบ
จบเรียบร้อย
อ้าว
เราแพ้แล้ว
จบ จบบริบูรณ์
แล้วมีปืนใหญ่ไม่ยิงให้เร็วๆ
จบบริบูรณ์
จบเรียบร้อยเฉย ไหน
จะพอไปเล่นมือ
ตากล้องครับตากล้อง
นี่ข้าวเกรียบอร่อย
หลัง ตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
อืมกินกับลาบ
นี่ นี่จ่ายสปอนเซอร์ให้ไหมเนี่ย
อ่ะ